เรื่องประดิษฐ์ต้องยกให้ยอดหุ่นยนต์ทีทู สวัสดีครับเด็กๆ ทีทูจะพาเด็กๆมาตะลุยหน่วยความจำกับการประดิษฐ์งานใบตองกันอีกแล้ว เดี๋ยวทีทูจะให้เด็กๆดูภาพงานใบตองสวยๆหลายๆแบบกันก่อนดีกว่า นี่คือถาดกลีบดอกจอก ถาดกุหลาบแปดแฉก และถาดกลีบเล็บมือนางซ้อน มาเลยเด็กๆตามทีทูมา หน่วยความจำประดิษฐ์งานใบตองจะให้เด็กๆได้ดูว่าจานกลมปาริชาติมีวิธีทำยังไง อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ก็มี ใบตองตานี ด้ายสีเขียวเบอร์หกสิบ เข็มมือเบอร์เก้า มีดและกรรไกร แต่ก่อนอื่นมาพับกลีบปาริชาติกันก่อนนะเด็กๆ ฉีกใบตองกว้างหนึ่งนิ้วพับริมซ้ายมาทางขวาหนึ่งในสามส่วน แล้วก็พับริมขวาให้มาชิดสันทบด้านซ้ายแบบนี้ เด็กๆพลิกกลับด้านหลังนะครับพับริมซ้ายทะแยงมาทางขวามือตามนี้นะครับ สุดท้ายก็พับริมขวาไขว้ทะแยงมาทางซ้ายเท่านี้ก็ได้กลีบปาริชาติแล้วครับ เราจะประกอบเป็นจานกลมปาริชาติแล้วนะตัดใบตองเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ อ้อเด็กๆเส้นผ่านศูนย์กลางเก้านิ้วและตัดสลับทางใบตองมาทั้งหมดสี่ชิ้น นี่เอาไว้เป็นตัวจานนะครับเด็กๆเย็บตรึงดอกจันตรงกลางด้วยนะ ขั้นต่อมาเด็กๆก็นำกลีบปาริชาติมาเย็บเรียงรอบตัวจานใบตอง เริ่มจากริมนอกสุดกลีบห่างกันเล็กน้อยนะครับพอถึงชั้นถัดมาเย็บเรียงสับหว่างกับชั้นแรกและชั้นในสุดก็สับหว่างกับชั้นกลางนะครับเด็กๆกลีบชั้นในจะเรียงชิดกว่าชั้นนอกนะครับเด็กๆเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็ต้องตัดใบตองสองชั้นเป็นวงกลมใช้ปิดด้านหน้า แล้วก็เย็บสอยปิดแนวตะเข็บโดยรอบ ได้จานกลมปาริชาติไว้ใส่อาหารที่สวยงามแล้วครับเด็กๆงานประดิษฐ์ของไทยเนี่ยสวยงามยอดเยี่ยมจริงๆของไทยดีๆเราต้องอนุรักษ์ไว้นะครับเด็กๆ ทีทูต้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ